ผักสาบหรืออีนูนสมุนไพรไทยอนุรักษ์ที่สวนสองมือเรา สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเกษตรสุขใจดนัย Channel ทำเกษตรอย่างมีความสุขครับ วันนี้ผมจะนำท่านไปดูยายเก็บผักสาบ หรือเรารู้จักในนามผักอีนุนกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ ผักสาบเป็นผักป่าสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีอายุยืน ลักษณะจะเป็นเครือเป็นเถาเกาะไปตามกิ่งไม้ต้นไม้ มักจะขึ้นตามป่าเขาที่มีความอุดมสมบูรณ์ สรรพคุณทางยาที่ชาวบ้านรู้จักกันดีก็คือ แก้ท้องเสีย บำรุงตับ บำรุงเลือดสตรีหลังคลอด ช่วยระบบย่อยอาหาร เรียกน้ำย่อย ทำให้เจริญอาหาร สวนสองมือเราก็ได้อนุรักษ์ไว้เป็นทรัพยากรทางด้านอาหารอีกอย่างหนึ่ง วันนี้ก็มาชมการเก็บกันครับ ปีนี้ยังไม่มีฝนเลยนะครับ แต่เราใช้น้ำจากคลองไส้ไก่ของเรามาลดให้เขาได้สดชื่นนะครับไหนยายลองโชว์ผักสักหน่อยสิงามไหมโอ้โหนี่กำลังน่ากินเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้ยน้องแม่ก้าก็มากับยายด้วย ช่วยยายเก็บผักนะจ๊ะ <laughs> เก่งจังเลยผักสาบหรือผักอีนนเขาจะออกดอกในช่วงเดือนมีนาถึงเมษายนนะครับ พอดอกบานเขาก็จะติดผล เรานำไปรับประทานได้ทั้งยอดทั้งดอกและก็ผล
ยายหน่อยค่ะ
ครับต้นนี้นะครับก็เป็นต้นแม่พันธุ์ของสวนเรานะครับ
มาเร็วนี่มาเร็วมาเร็ว
ที่เรานำมาปลูกเอาไว้
มาดูโอ่งสิโอ่งอะไรนี่
ตั้งแต่ที่แรกแล้วก็ขยายพันธุ์โดยการใช้กิ่งนะครับ ไปตัดชำ
เดี๋ยวพาไปเอาหมาน้อยเอาสีอะไรคะสีส้มเลยเนาะเอาสีขาวไหมเอาสีขาวด้วยเนาะสีขาวด้วยเนาะสีส้มด้วยเนาะเอาสองตัวเลยนี่เงียบเดี๋ยวยายพาไปเอา
นี่ครับท่านผู้ชมมาดูดอกกันชัดๆ
ก็ยายจะพาไปเอาตรงเนี้ยหนูก็อยู่เฉยๆว่ะ พาไปเอาใช่ไหม ถ้าหนูเอาไหมล่ะ เอาก็เงียบเดี๋ยวยายพาไปเอา พูดรู้เรื่องไหม
จะเอามา หน่อยจ้าน้องจะเอาหมาน้อยหน่อยจ้า
ไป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 เอาไป ไปไปไปขึ้นรถเลยไป ไป ลูก ขึ้นรถคอยเด้อ ไปขึ้นรถคอย
น้อย น้อย
ตรงนี้กำลังแตกนะครับ
น้อย
ไปไป
มียอดมีดอกอีกสักพักนี่ก็จะมาเก็บไปได้ ผักสาบหรือผักอีนนนี่ พอเราได้มาแล้วเราก็แบ่งเอาไว้ บริโภคภายในครอบครัวและก็แจกญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง ที่เหลือนะครับ เราก็นำมามัด นำไปจำหน่าย เป็นรายได้เสริม อีก ส่วนหนึ่ง นี่ครับเราจะมัด เป็นมัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไปจำหน่าย ให้ ชุมชนได้บริโภคผักปลอดสารพิษครับ นี่ครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อติดตาม เรื่องราวดีๆในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ